คุณพระช่วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 23 กรกฎาคม 2566 วันนี้อย่าลืมนะคะ FC แฟนคลับของน้องไรอัลกาจบัณฑิต มีนัดกันที่รายการคุณพระช่วยนะคะ เวลา 10 โมงตรงค่ะ ทางช่อง Workpoint นะคะ โพสต์จาก Facebook คุณพระช่วย คุณพระช่วยวันอาทิตย์นี้พบกับศิลปิน สุดพิเศษ คอนเสิร์ตคุณพระช่วย สำแดงสด 11 ไรอัลกาจบัณฑิต พร้อมฟังบทเพลงรัก สุดอมตะในเพลง หวงรัก #คุณพระช่วย ในวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมนี้ ตะวันโด่ง 10 โมงตรง ทางช่อง workpoint 23 นะคะ FC แฟนคลับน้องไรอันก็เตรียมตัวนะคะ นั่งเป็นแรงใจหน้าจอให้กับน้องไรอันนะคะ รอเป็นแรงใจหน้าจอรอฟังบทเพลงหวานๆ พร้อมกันนะคะ จากน้องไรอัลกาจบัณฑิต 10 โมงตรงวันนี้ค่ะ ทางช่อง workpoint 23 นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook คุณพระช่วยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ